Micellar Water สูตรใหม่ ไม่อุดตันผิวแล้วก็ฟื้นฟู skin barrier นะคะ
พี่หม่อง
เอ้ย
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
นี่แกซ้อมฮาโลวีนแล้วเหรอเนี่ย
หนูไม่รู้ว่าแพ้อะไรมา ทั้งลอกทั้งผื่นทั้งสิวเลยเนี่ย
แกไปใช้อะไรมา
หนูไม่ได้ใช้อะไรแปลกๆนะ ครีมก็ตัวเดิม เซรั่มก็ตัวเดิม
มันเหมือนแพ้อะไรสักอย่าง
หนูหยุดทุกอย่างแล้วนะ เหลือแค่เจลล้างหน้าเนี่ย
เจลล้างหน้า ว่าก็ว่าเถอะ ตัวทำผิวแพ้ง่ายเลยนั่นน่ะ
บ้า หนูใช้มาตั้งนานแล้วนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้หม่องก็จะมาพูดถึงภัยใกล้ตัวที่คุณคุณหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะ ซึ่งภัยที่ว่าเนี่ยค่ะมันทำร้ายผิวเราอยู่ทุกวันเลย โดยที่คุณคุณเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัว นั่นก็คือการล้างหน้านะคะ การล้างหน้าเนี่ยเป็นสาเหตุใหญ่ที่ทำให้ผิวเกิดการแพ้การระคายเคืองได้นะคุณคุณ เหตุผลก็เพราะว่าผลิตภัณฑ์ล้างหน้าหลายตัวเนี่ยมีส่วนผสมของ เอส แอล เอส หรือว่าสารลดแรงตึงผิวอะค่ะที่ส่งผลทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดการระคายเคืองได้ และก็ยังไปทำร้าย skin barrier ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของผิวเราด้วยนะ skin barrier คือเกราะป้องกันผิวตามธรรมชาติของคนเรา ที่ประกอบไปด้วยไขมันนะคะ ซึ่งอยู่ชั้นนอกสุดของเซลล์ผิวเลยทำหน้าที่ปกป้องผิวเราจากมลภาวะสิ่งสกปรกต่างๆนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังช่วยป้องกันการสูญเสียความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยสำหรับคนที่มี skin barrier ที่แข็งแรงเนี่ยค่ะก็จะช่วยปกป้องผิวไม่ให้เกิดการแพ้แล้วก็การระคายเคืองได้ แต่ถ้าหากใครที่มี skin barrier ที่ไม่แข็งแรง หรือว่ามีการทำร้ายผิวอยู่เป็นประจำพวกมลภาวะเชื้อแบคทีเรียต่างๆเนี่ยจะเข้าสู่ผิวได้ง่าย และเซลล์ผิวเองก็ไม่สามารถกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ได้ จนก่อให้เกิดการแพ้แล้วก็การระคายเคืองได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะบำรุงผิวให้แข็งแรงเนี่ยค่ะไม่ใช่ไปหวังพึ่งแค่สกินแคร์เพียงอย่างเดียวนะ แต่เราจะต้องใส่ใจตั้งแต่ขั้นตอนการล้างหน้าก่อนที่จะบำรุงผิวด้วยนะคุณคุณ ดังนั้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่หม่องจะชวนคุณคุณมาเช็คสูตรในวันนี้ จริงๆสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวธรรมดาผิวผสม ผิวมันผิวแห้ง หรือแม้แต่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะเพราะจริงๆหม่องเห็นถามเข้ามาในเพจเยอะเหมือนกัน ผลิตภัณฑ์ที่ว่าในวันนี้มีสองตัวนะคะคุณคุณก็คือสองตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนก็คือตัวนี้นะคะ Eucerin Ultra Sensitive HYALURON Micellar Water Foam นะคะ ก็เป็นสูตรใหม่นะคะคุณ เป็นครั้งแรกของ Eucerin นะ ที่เขาทำแบบ Micellar Water ที่เป็นแบบฟองโฟมนุ่มๆนะ คุณคุณงงไหมเห็นน้ำใสๆแบบนี้ Micellar ทำไมต้องมีฟอง อ่ะเดี๋ยวหมองเอาไปพูดทีหลัง เดี๋ยวเรามาพูดถึง Micellar กันก่อนนะคะ จริงๆ Micellar เนี่ยหมองเคยพูดไปหลายคลิปแล้วเนาะว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่อยู่ในรูปแบบน้ำใสแบบเนี้ย รูปร่างจะคล้ายไม้ขีดนะคะ ส่วนหางจะเข้าไปจับกับไขมันส่วนเกิน แล้วก็ส่วนหัวที่ชอบน้ำเนี่ยจะเป็นตัวพาไขมันส่วนเกินออกไปเมื่อเราใช้น้ำล้างโฟมออกไปนะ จุดเด่นของสูตรเนี่ยที่หมองรู้สึกชอบจนหยิบมารีวิวเนี่ยเพราะว่าเขามีสารสำคัญที่ช่วยเรื่องผิวสองตัวนะคะ ตัวแรกก็คือ เอ พี จี Complex เป็นการรวมกันของสารทำความสะอาดผิวแบบอ่อนโยนนะคุณคุณ มีทั้ง Poloxamer หนึ่ง สองสี่ glyceryl glucoside แล้วก็ decyl glucoside นะคะ เหมาะกับผิวที่ค่อนข้าง sensitive แพ้ง่าย และสารทำความสะอาดตัวนี้นะคะ ยังไปทำงานร่วมกับ micellar นะ เพื่อสลายความมันส่วนเกินสิ่งสกปรกต่างๆ และก็รวมถึงพวกเครื่องสำอางต่างๆเนี่ยทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกนะคะ โดยไม่ก่อให้เกิดการอุดตันที่ผิว สารตัวที่สองก็คือ hyaluron นะคะคุณก็เป็นสารที่หลายคนเนี่ยน่าจะคุ้นหูกันอยู่ ก็จะมาช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น โดยปกติแล้วผิวเราจะเสียความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะตอนล้างหน้าที่ skin barrier ของเราเนี่ยจะถูกทำลายทำให้หน้าแห้งแล้วก็เกิดการระคายเคืองได้ง่ายขึ้นนะ ถ้าเราไม่มีการเติมความชุ่มชื้นหรือว่าฟื้นฟู skin barrier ให้ยังคงความแข็งแรงได้อยู่ แปลว่า hyaluron เนี่ยนะคะก็มีส่วนมาช่วยเติมความชุ่มชื้นนะเพิ่มความแข็งแรงให้กับ skin barrier ได้นะคะสำหรับความว้าวของสูตรเนี่ยที่หมอรู้สึกว่านอกจากสารสำคัญที่เขาใส่มาแล้วเนี่ยค่ะจริงๆแล้วรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่เขาทำออกมาหมองก็รู้สึกแบบโอเคมากเลยนะ เพราะว่าปกติการที่เราจะล้างเครื่องสำอางออกเนี่ยเราจะต้องใช้ตัว cleansing water คู่กับสำลีใช่ไหมคะซึ่งมันก็มักจะมีปัญหาว่านอกจากสารชำระล้างจะก่อให้เกิดการระคายเคืองกับผิวแล้วเนี่ยยังเสี่ยงที่จะทำให้ผิวเนี่ยเกิดการระคายเคืองจากสำลีที่เราใช้ด้วยนะซึ่งสูตรใหม่ที่ออกมาก็คือสูตรนี้เนี่ยค่ะลดขั้นตอนการใช้สำลีลงไปได้เลย ซึ่งเดี๋ยวหมองบอกวิธีใช้อีกทีเนาะต่อไปสูตรที่สองที่หมองใช้คู่กันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ Eucerin Ultra Sensitive HYALURON Cleansing Gel นะ เป็นครั้งแรกของการล้างหน้าด้วย hyaluron นะคุณคุณ Cleansing Gel สูตรใหม่เนี่ยค่ะ ทางแบรนด์เขาเคลมว่าทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึก แต่อ่อนโยนต่อเกราะป้องกันผิวหรืออ่อนโยนต่อ skin barrier นั่นแหละ พร้อมกับเติมความชุ่มชื้นให้กับ skin barrier จึงช่วยเสริมให้ skin barrier เนี่ยแข็งแรงนะคะ ผิวเราก็จะลดปัญหาเรื่องการแพ้ง่ายลงไปได้เนาะ สูตรนี้ใส่สารสำคัญหลักๆสองตัวนะคะ ที่คล้ายกับตัว Hya Micellar Foam ตัวแรกก็คือ hyaluron นะคะ ก็เป็นที่รู้กันนะว่ามาเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็มีส่วนช่วยรักษา skin barrier เนี่ยให้ยังคงแข็งแรงอยู่ ตัวที่สองก็คือ เอ พี จี Complex นะคะสำหรับตัว Hya Cleansing Gel เนี่ยค่ะจะต่างจากตัว Hya Micellar Foam อยู่เล็กน้อยนะคุณ เพราะว่าเขาเป็นการรวมตัวของสารทำความสะอาดผิวจำพวก coco betaine glyceryl glucoside coco glucoside นะคะ ซึ่งก็ถือว่ามีความอ่อนโยนต่อผิวนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ผิวแห้งผิวระคายเคืองเนี่ยน้อยมากสำหรับวิธีใช้นะคะหมองก็ใช้ตัว Hya Micellar Foam ก่อนนะคะคุณ ในขวดเนี่ยเราจะเห็นเป็นน้ำใสๆเหมือน micellar ทั่วไปเลย แต่พอปั๊มออกมาเขาจะกลายเป็นเนื้อโฟมนุ่มๆที่เต็มไปด้วย hyaluron ฟองโฟมนุ่มละเอียดมากนะคุณ คือข้อดีก็คือว่าจะใช้ฟองโฟมนี้นวดทั่วใบหน้าได้ โดยที่ไม่ต้องใช้สำลีแบบที่หมองบอกไปตั้งแต่แรกนะคะ เห็นไหมว่าว้าวอยู่ วิธีการใช้ก็คือให้ปั๊มออกมาประมาณ สามถึงสี่ ปั๊ม แล้วก็นวดวนเบาๆให้ทั่วใบหน้านะคะ แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดสำหรับที่แต่งหน้าเบาๆเนี่ยก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าได้เลย แต่ว่าหม่องอะลงรองพื้นเยอะนะหม่องแต่งหน้าจัดพอสมควรนะคะหม่องก็จะตามด้วยสำลีเช็ดหนึ่งรอบก่อนที่จะล้างด้วยน้ำเปล่า ต่อมาหม่องจะใช้ไฮยา Cleansing Gel เนี่ยปั๊มออกมาหนึ่งปั๊ม ตัวเนื้อเจลจะมีสีใส อันนี้ใช้เหมือนกับ Cleansing ทั่วไปได้เลยนะคะ ก็คือใช้เจลผสมน้ำถูๆที่มือจนเกิดฟองนะ แล้วก็นวดวนให้ทั่วใบหน้าอีกครั้ง แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดเพื่อล้างสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่ออกให้หมดอีกทีนะคะ เนี่ยค่ะหลังจากล้างหน้าเสร็จจะเห็นได้เลยว่าหน้าดูแบบนุ่มชุ่มชื้นดีมากนะ เพราะว่าทั้งสองสูตรเนี่ยเขามี hyaluron นะที่มาช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วก็ยังอ่อนโยนต่อผิวด้วยนะ มันเหมือนเป็นการเตรียมผิวหน้าให้พร้อมสำหรับการบำรุงในขั้นถัดไปอะค่ะ แถมเขายังล้างออกได้สะอาดดีด้วยนะคะคุณเดี๋ยวหม่องให้ดู ก็คือเดี๋ยวเราเอาน้ำเกลือนะคะ ชุบกับสำลีนะ เดี๋ยวมาเช็ดที่หน้าให้ดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหม เกลี้ยงนะคะ คือหม่องว่ามันเห็นผลลัพธ์เมื่อเทียบกับตัวที่หม่องเคยใช้มาหลายๆตัวเนี่ยผลลัพธ์ค่อนข้างแตกต่างเลย เป็นอะไรที่ดีสำหรับ Hya Cleansing Gel นะคะ แล้วก็ Hya Micellar Foam เนี่ยเป็นสูตรอ่อนโยนแบบที่หม่องได้บอกไปอะเนาะ เพราะว่าเขาไม่มีส่วนผสมของ เอส แอล เอส สารสบู่ แอลกอฮอล์ น้ำหอม แล้วก็พาราเบนนะคะ ก็ถือว่าปลอดภัยมากนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขายังช่วยลดการเสียดสีของสำลีนะ ที่จะเป็นตัวที่มาทำร้ายผิวอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเห็นเป็น Micellar Water แบบนี้แต่พอปั๊มออกมาแล้วได้ฟองโฟมที่นุ่มมากเลยนะคะ ที่สำคัญตัวฟองโฟมเองเนี่ยก็จะช่วยลดการเสียดสีของมือที่กระทำต่อผิวเราด้วยนะ โดยปกติของคนเราเนี่ยเวลาที่เราใช้อะไรล้างหน้าเราไม่แพ้เราก็มักจะใช้ต่อเนาะ โดยที่เราเองเนี่ยก็ไม่ได้มาสังเกตหรอกว่าหลังจากที่เราใช้ไปแล้วในระยะยาวเนี่ยผิวเรามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเกิดการแพ้ระคายเคืองไปมากน้อยแค่ไหน ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวบางอย่างเนี่ยค่ะอย่างที่หม่องบอกไปว่าอาจจะส่งผลทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดการแพ้แล้วก็ระคายเคืองได้ แต่ว่า Hya Cleansing Gel แล้วก็ Hya Micellar Foam เนี่ยค่ะสองตัวเนี้ยที่หม่องนำมารีวิวในวันนี้ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวแบบอ่อนโยนแล้วนะ ไม่ทำร้าย skin barrier แถมยังช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นในทุกครั้งที่ใช้อีกด้วยนะคะ ก็อยากให้ไปหามาลองใช้ดูนะคะคุณ ถ้าเป็นตัว Hya Micellar Foam เนี่ยราคาจะอยู่ที่ หกร้อย บาท ส่วนตัว Hya Cleansing Gel ซึ่งก็คือสูตรนี้เนี่ยค่ะราคาก็ หกร้อย บาทเช่นกันค่ะ ตอนนี้ทางยูเซอรินนะคะเขาจัดโปรโมชั่นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณจาก หกร้อย บาทเนี่ยเหลือ สี่ร้อยแปดสิบ บาทเองนะ หาซื้อได้ที่วสันต์บูธแล้วก็ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปได้เลยสำหรับคุณคุณที่มีปัญหาผิวนะ ผิวแพ้ง่าย ผิวระคายเคืองง่าย หรือใช้โฟมล้างหน้าสูตรไหนอยู่นะคะ ก็อย่าลืมมาเม้าท์มอยกันนะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยาหม่องก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณคุณรักสำหรับวันนี้กุรุยาหม่องไปแล้วนะคะ